ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ฟังคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ลมเพลมพัดตอนจบ ประพันธ์โดยกรสุกร เมื่อถึงหน้าบ้านผู้ใหญ่ยืนรอพร้อมกับชายเฝ้าปากทางเข้าไร่อีกสองคน เกิดอะไรขึ้นหรือชาติ สุชาติเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ผู้ใหญ่ฟัง พวกมึงอย่าช้าเลยว่ะเอาแก้วเข้าบ้านแล้วมาหาวิธีตั้งรับไอ้ขาบกันเถอะว่ะ หมอพวงสั่งให้ทุกคนเข้าบ้านปิดประตูหน้าต่าง จากนั้นแกก็ออกจากประตูบ้านเพื่อออกไปทำอะไรบางอย่าง เวทาสากุกุสาทาเว เสียงสวดคาถางึมงำดังมาจากนอกบ้าน หมอพวงกำลังทำพิธีอัญเชิญควายธนูออกมาปกป้องต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่นานแกก็กลับเข้ามาในบ้าน เอาสิวะ กูเชิญควายหลวงพ่อน้อยที่กูศรัทธามากมาช่วยมึงเลยนะไอ้ชาติ สุชาติขนลุกสู้เมื่อมองผ่านไหลหมอพวงไป ควายตัวสีดำมะเหมื่อมสูงเท่าต้นมะละกอตาสีส้มแวววาวยืนฟึดฟัดเอาเขาขวิดดินเล่นอยู่อย่างนั้นสุชาติเขาอ่อนแทบยืนไม่อยู่ ไม่นานนางแก้วก็กรีดร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ พี่ขาบพี่ขาบจ๋า ปล่อยกูปล่อยกูกูจะไปหาพี่ขาบปล่อย เสียงแก้วร้องลั่นขึ้นมา พ่อลุงพวง ช่วยทีฉันจับไม่อยู่แล้วพ่อ กล้าร้องขอความช่วยเหลือ ไม่นานทุกคนก็มาช่วยกันจับแขนขาแก้วแต่ที่น่าแปลก ชายกว่าสี่ห้าคนเกือบจะต้านแรงเด็กสาวแทบไม่อยู่ หมอพวงจัดการเจิมหน้าผากด้วยสีผึ้งที่ทำจากชันโลงใต้ดิน แก้วกรีดร้องขึ้นเป็นทวีคูณปล่อยกูปล่อยกูปล่อย มึงทำอะไรกับกูหาไอ้ควายพวง แก้วร้องด้วยเสียงที่ไม่ใช่ตัวตนแต่ไม่ทันขาดคำ หมอพวงชักมีดหมอออกมาจ่อตรงกลางหน้าผากแก้วแกทำเสียงที่แหบแห้งชวนขนลุก มึงร้องอีกสิวะ เหลือเชื่อว่าแก้วได้แต่ตาเหลือกลานไปมาปากปิดสนิทไม่กล้าแม้แต่จะทำให้เสียงเล็ดลอดเก่งเห็นภาพนั้นถึงกับอึ้งตาค้างจากลุงแก่ๆที่ได้แต่ปากเสีย มาบัดนี้แกดูเข้มขังและน่าเกรงขามเป็นอย่างมาก ทันใดนั้น เสียงเอะอะโครมครามเหมือนฟ้าถล่มดินสลาย เกิดเหตุการณ์โกลาหลมากมายอยู่ข้างนอกตัวบ้าน ฟึดฟึดฟู ฮูม ฮูม ใช่แล้ว ควายธนูคงแผงฤทธิ์กับบางสิ่งบางอย่างแล้ว แก้วจ๋า แก้วจ๋า ช่วยพี่ด้วย แก้วจ๋า เปิดประตูหน่อย เสียงเย็นเยียบบาดใจ ลอยมาพร้อมกับเสียงต่อสู้ของควายธนูผู้กล้าหาญ ด้วยความโกรธแค้น สุชาติผลักหน้าต่างออกไป พบว่ามีผู้ชายหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นโคนไผ่ ส่วนอีกกลุ่มเป็นลักษณะคล้ายลิงตัวเขื่องๆสามสี่ตัวกำลังต่อสู้อยู่กับควายธนู ไอ้เหี้ยครับ มึงอย่าอยู่เลย สุชาติสบถด่าอย่างโกรธแค้น และเพียงไม่นาน เสียงปืนก็แผดกัมปนาท เสียงลูกซองจากปากกระบอกก็แผดลั่นบ้าน โหยไอ้ก้า หูกูจะแตก กระสุนธรรมดา มันทำอะไรไอ้ชั่วนั่นไม่ได้หรอกวะ หมอพวงหันไปตวาดก้า ช่างมันเถอะหมอ ให้พวกเราได้ทำอะไรบ้าง สุชาติเสริมคำ และเมื่อสิ้นคำพูด ควันสีเทาลอยโขมงรอบหน้าต่าง ทั้งสุชาติผู้ใหญ่บ้านและก้า ช่วยกันกระหน่ำยิงไปที่ชายร่างผอม ซึ่งยืนอยู่ใต้โคลนแบบไม่ยั้งมือ เมื่อกลุ่มควันจางลง กลับพบว่าชายผู้นั้น ยืนเอามือปัดอกปัดแขน ตั้งท่าเอียงคอยิ้มแสยะอย่างสบายใจ โอ้ย เจ็บจังเลย แก้วจ๋า ช่วยพี่ขาบด้วยสิจ๊ะ เปิดประตูให้พี่หน่อย แก้วจ๋า ไอ้ขาบพูดอย่างกวนประสาท ไม่ช้าหมอพวงรีบหยิบอะไรบางอย่างออกจากย่าม ไอ้บ้านั่นต้องเจอลูกสะกด ปากดีนักนะมึง หมอพวงแย่งปืนมาจากมือก้า พนมมือว่าคาถาสามสี่คำ แล้วยัดลูกสะกดไปทางปากกระบอกลูกซอง เสียงปืนแผดลั่นดับ ความกดดันทั้งหลายทั้งปวง สิ้นเสียงปืน ร่างของไอ้ขาบนั่งคุกเข่าไอกระอักอยู่กับพื้น เอาแล้วหมอพวงสุดยอดเลย โดนเต็มเต็มอกมันเลยมั้งหมอ เสียงไอ้เก่งโผงขึ้นมาตามประสาวัยรุ่น อืม โดนแต่หยุดมันไม่ได้หรอกวะ มันเอาคืนแน่ หมอพวงตอบแบบกังวล แต่แล้วไม่นาน ไอ้พวง มึงไม่น่ามายุ่งกับเรื่องนี้เลย มึงก็รู้ว่าพ่อกูเป็นกำนัน ไอ้ขาบตะโกนขึ้นมาบนบ้าน แล้วลูกกำนันตายไม่เป็นหรือวะ ผู้ใหญ่บ้านรีบสวน แล้วพ่อกูดูแลมึงไม่ดีใช่ไหมไอ้ผู้ใหญ่ ไอ้ขาบพูดด้วยแรงความโกรธแล้วลูกสาวกูไปเกี่ยวอะไรกับมึงไอ้เหลือขอ สุชาติตอบกลับด้วยความเดือดดาล มึงไม่ต้องพูดมากไอ้ชาติ พ่อกูบอกว่ามึงจะมาชิงตำแหน่งกำนันในปีหน้า ถ้ามึงอยากเป็นกำนันลูกสาวมึงต้องมาขัดดอกกูสิวะฮ่า ได้ฟังเท่านี้ทุกอย่างแทบกระจ่างในทันที นี่เองเป็นสาเหตุว่าทำไมไอ้ขาบถึงมาเล่นงานบ้านของสุชาติและทำให้แก้วแทบเสียคน แต่คนลงมือก่อนย่อมได้เปรียบ หมอพวงยื่นปืนที่คงจะบรรจุลูกสะกดไว้แล้วส่งให้สุชาติแกทำหน้าพยักพเยิน สุชาติปล่อยกระสุนออกไปในทันทีที่ตั้งหลักได้ ตายไปซะไอ้ลูกหมา เสียงไอ้ขาบร้องโหยหวนแว่วมาตามสายลม ฟังดูอย่างไรก็ไม่คล้ายเสียงของคนปกติเลย ภาพที่เห็นคงเป็นเพียงจิตของไอ้ขาบที่ถอดมาจึงทำอะไรมันได้ไม่มากไปกว่าการขับไล่ออกจากบริเวณบ้าน หมอพวงสั่งให้ทุกคนอยู่แต่ในบ้าน ถึงเวลาชักไม้เด็ดของแกแล้ว ไอ้ชาติโว้ย จัดแท่นพิธีให้กูหน่อย คืนนี้ไม่อยากให้ใครต้องมาตายต่อหน้ากู หมอพวงสีหน้าเคร่งเครียดที่สุดเท่าที่เคยมีมา ผู้ใหญ่ ให้ลูกน้องเอ็งกลับบ้านไปเถอะวะมันไม่เกี่ยว ผู้ใหญ่พยักหน้าตกลงว่าจะสั่งให้ลูกน้องกลับบ้านทันทีที่ฟ้าสางตลอดทั้งคืนหมอพวงได้แต่นั่งทำพิธีอยู่ในแท่น แก้วยังคงดิ้นรนพยายามจะออกไปหาไอ้ขาบ ส่วนคนอื่นๆก็นั่งรออยู่ในห้องแก้วด้วยความเหน็ดเหนื่อยจึงพากันหลับไปจนรุ่งเช้า ไอ้ชาติไอ้ผู้ใหญ่ไอ้ก้าไอ้เวนเก่ง ตื่นโว้ยตื่นโว้ย วู้เช้าแล้ว วันนี้ของจริงแน่เว้ยผ่านคืนนี้ได้ก็จบโว้ย สีหน้าหมอพวงดูไม่อิดโรยไม่เหมือนคนอดนอนแม้แต่น้อย สุชาติที่ตื่นก่อนใครๆหันกลับไปมองแก้วที่หลับอยู่ด้วยความเป็นห่วงสุดใจ ก้า ลูกไปอาบน้ำแล้วเตรียมอาหารให้พวกเรานะ เก่งเดี๋ยวลูกไปช่วยลุงผู้ใหญ่ขัดปืนคืนนี้น่าจะยาว แก้วเดี๋ยวพ่อมานะลูก สุชาติไม่ลืมห่วงใยลูกสาวสุดที่รัก ไปไปไอ้ชาติไม่ต้องห่วงกูอยู่ทั้งคน มันไม่เป็นไรหรอกนา หมอพวงตัดบททั้งๆที่เพิ่งแอบปาดน้ำตาเมื่อครู่นี้เอง มึงห้ามห่างกูนะไอ้ชาติ ถ้ากูขาดลูกมือไปเดี๋ยวจะยุ่ง สุชาติพยักหน้า ทุกคนจัดการกับตัวเองแล้วเสร็จก็จวนบ่าย หมอพวงจึงสั่งการเพื่อให้เข้าใจตรงกัน คืนนี้ใครได้ยินเสียงอะไรห้ามทักนะ เสือกทักขึ้นมา ของเข้าตัวแบบอีแก้วอีกเดี๋ยวจะยุ่งกู ไอ้เก่งถามตามประสามัน อะไรอีกละหมอ ห้ามโน่นนี่อีกแล้ว พ่อหมอทนไม่ไหว ตบชาดใหญ่เต็มๆ หัวไอ้เก่งน้ำตาแทบเล็ด พวก โอ้ย ฉันล้อเล่นหน้าลุงพวง ลุงพวงเองก็ได้แต่ทำหน้าเข้ม แต่ก็เผยยิ้มออกมาในภายหลัง เออ กูก็ตบเล่น แต่กูเตือนนี่ไม่ใช่เล่นนะเว้ย ลมเพลมพัด โดนเข้าให้ถึงตายนะมึง ไอ้เก่งเริ่มหน้าซีด ถึงตายเลยหรือหมอ หมอพวงพยักหน้าตอบ กูจะโกหกมึงทำไม ไอ้เหี้ยขาบมันปล่อยของมาตามอากาศ มีเสียงแปลกๆหรือมีคนเรียกชื่อ คืนมึงไปทักเมื่อไหร่ ก็อวสานสิวะไอ้หลานชาย กูห่วงมึงที่สุดเลย ไอ้เก่งซึ้งในน้ำใจหมอพวง ได้แต่ยืนเงียบๆตลอดวัน ถึงเวลาเย็นทุกคนกินข้าวอาบน้ำกันตามปกติ สุชาติส่งแก้วกาแฟให้ผู้ใหญ่ และหมอพวงดื่มเพื่อผ่อนคลาย หมอพวงหยิบคว้าอะไรบางอย่างออกมาจากย่ามแก โอ้โห อะไรจะขนาดนี้จ๊ะหมอ นายกล้าร้องถามด้วยความสงสัย ขนาดนี้เลยนะหมอ สุชาติได้แต่ยิ้มยิ้ม มึงสองพ่อลูกจะสงสัยอะไรวะ มีมากดีกว่าไม่มีเลยนะโว้ย ใช่ไหมไอ้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านหัวเราะพยักหน้ารับสองสามที มันอะไรบ้างล่ะจ๊ะหมอ เยอะแยะแบบนี้ เก่งพูดจาสำรวมขึ้น หลังจากที่ได้เจอไม้เด็ดหมอพวงเข้าไป อ๋อ ธรรมดา นี่มีดหมอ ควายธนู ลูกสะกด แป้งเสก สายสิญจน์ และนี่ก็ หมอพวงยืดอกอย่างภูมิใจ โอ้โห แวววับเลยนะลุง เอาไว้ปราบผีได้ด้วยหรือ ไอ้เก่งถามด้วยความสงสัย มันเกาหัวแกกๆสองสามที เงอะ ไม่ได้หรอก ใครมีปัญหากูก็ยิงเท่านั้นแหละ ไม่ว่าผีว่าคนกระเจิง เชื่อกู ฮ่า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  หมอพวงชักปืน ขนาดจุดสามแปดอันเล็กออกมาจากย่าม ให้ทุกคนหายสงสัย ตอนนี้ทุกคนแลดูจะผ่อนคลายลงบ้างเล็กน้อย แต่เพียงไม่นาน นางแก้วก็กรีดร้องโหยหวนขึ้นมาตามเดิม กูว่าแล้วมันมาแล้วว่ะ พวกมึงไปเตรียมตัว หมอพวงพูดยังไม่ทันขาดคำ หน้าต่างทุกบานบนบ้านตีกระทบกันด้วยแรงลมที่ไม่ทราบที่มาเสียงปึงปังบวกกับเสียงกอไผ่ที่สีกันนั้นชวนให้ยิ่งทวีความหวั่นใจให้มากขึ้นเสียงประหลาดดังแทรกมาในตอนนั้นไอ้เก่งกำลังที่จะเอ่ยถามหมอพวงรีบเอามือปิดปากมันไว้พร้อมส่ายหน้าเป็นอันว่ารู้กัน คุณไสยมนต์ดำของไอ้ขาบเริ่มสำแดงผล มันส่งบางสิ่งบางอย่างให้ลอยมากับลมดังหมอพวงว่า แกรีบวิ่งไปบนแท่นพิธีเพื่อบริกรรมคาถาตามวิธีที่แกถนัด ครู่เดียวแกก็เอารูปปั้นควายธนูไปตั้งไว้ที่ขอบหน้าต่างเสียงฟึดฟัดโคมคามอยู่ภายนอกตัวบ้าน แล้วสิ่งต่างๆก็สงบลง ไอ้ครับมันแค่มาลองเชิง เห็นทีกูจะปล่อยไว้ไม่ได้แล้ววะ ให้ไอ้เด็กรุ่นลูกมาลองวิชาแบบนี้เสียชื่อหมอพวงหมด ว่าแล้วหมอพวงก็เริ่มบริกรรมคาถาต่อจากนั้นก็สั่งให้เอาสายสิญจน์ไปผูกไว้กับตัวของแก้วแกเริ่มพิธีถอนของด้วยการเอาแป้งเสกป้ายตามหน้าผากและข้อมือแก้วดิ้นทุรนทุรายสุดแสนทรมาน หากแต่กลับว่าแก้วกลับไม่ร้องออกมาแม้แต่น้อยแก้วดิ้นรนจนแทบหมดแรงจนสุดท้ายก็หลุดปากร้องออกมาด้วยเสียงหลง พ่อช่วยแก้วด้วย แก้วร้องอย่างที่ไม่เคยได้เป็นมาก่อน จากนั้นก็สลบไป หมอพวงยกมือขึ้นปาดเหงื่อ เอาวะ หมดเคราะห์หมดโศกกันสักทีไอ้ชาติ มึงไปอัญเชิญหลวงพ่อมาคล้องคอลูกหน่อยเถอะวะ เรียกขวัญลูกสักสองร้อยก็ดีนะฮ่าฮ่าฮ่าหมอพวงแนะนำมาถึงขามึงแล้วไอ้ครับ กูว่าจะไม่ทำใครแล้วแต่มึงนี่โคตรชั่วช้า หมอพวงเปลี่ยนน้ำเสียงและสีหน้า ไอ้เก่ง มึงไปหาเทียนสีผึ้งมา ไอ้ก้ามึงไปเอาพริกเกลือกระมังมา ชายหนุ่มทั้งสองรีบเร่งทำตามหมอพวงสั่ง ไม่นานก็กลับมาพร้อมของที่ต้องการ รออะไรล่ะ จุดไฟในกระมังสิวะ เอาพริกเผาเกลือแช่งมันเลยอย่าให้มันมีแรงมาสู้กับกู หมอพวงตอนนี้ดูร้ายกาจขึ้นเป็นเท่าตัว ไอ้ชาติ ปั้นหุ่นสีผึ้งเป็นตัวคนเถอะวะกูต้องให้มันย้อนไปหานายมันบ้างแล้ว เมื่อสิ้นคำพูดหมอพวงสุชาติก็เริ่มปั้นหุ่นทันทีขนาดปั้นนั้น กลับมีเสียงคล้ายลูกหินก้อนโตๆโยนลงบนหลังคาเสียงดังโครมครามเสียงคนเคาะประตูดังสนั่นแทบจะทะลุเข้ามาในตัวบ้าน สุชาติสะดุ้งสุดตัว ไอ้ชาติมึงอย่าหยุด มึงอย่าสนใจ มันกำลังเร่งของมาแล้วอย่าชักช้าสิวะ เดี๋ยวตายห่ากันหมด หมอพวงรีบพูดถ่วงสติเสียงโครมครามยังดังมาอย่างต่อเนื่องควายธนูที่หมอพวงปล่อยไปนั้นตอนนี้กลายเป็นรูปปั้นหัวขาดกระเด็นลงมากองที่พื้น ไอ้ขาบมึงทำลูกกู หมอพวงร้องเดือดดาล เสร็จหรือยังวะไอ้ชาติจะไม่ทันแล้วนะ สุชาติปาดเหงื่อแล้วยื่นหุ่นให้หมอพวง ไม่นานหมอพวงก็จัดการบริกรรมคาถา รีบเอาด้ายสายสิญจน์พันรอบตัวหุ่นเอาแป้งเสกทาบนลูกสะกด แล้วฝังลงในตัวหุ่น จากนั้นก็เอามีดหมอปักลงไปกลางอก มึงจำชื่อกูไว้ กูนี่แหละหมอพวง เสียงประหลาดและลมรุนแรงเงียบสงบแทบจะทันที รุ่งเช้าสุชาติพาแก้วออกมาจากห้องเปิดประตูออกไปสู่ภายนอกภาพตรงหน้ากลับพบว่ามีฝูงกานับร้อยนอนตายเกลื่อนกลาดรอบตัวบ้าน และไอ้ขาบก็ไม่มีใครได้พบเห็นมันอีกเลย ขอขอบคุณ คุณกรสุกร จากผลงานเขียนตอนลมเพลมพัด ที่อนุญาตให้นำเนื้อหามาเผยแพร่